สวัสดีครับ ผม Luechai Designer มาแล้วครับท่าน วันนี้มาหัวข้อเลย สองข้อห้าม ทำสำหรับเด็กใหม่ครับ คนฝึกใหม่แหละ มันมีสองข้อห้ามนะ เด็กฝึกใหม่อย่าทำ เพราะมันจะติดเป็นนิสัย อืม ข้อแรกเลยครับ นัดวันประกันพรุ่ง นัดวันประกันพรุ่งนี่ก็คือ ขยายความอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำวันนั้น เดี๋ยวจะทำวันนี้ ก็คือไม่ได้ทำสักที อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะ ถ้าคิดแล้วต้องทำเลย อืม เพราะว่าเราจะฝึกฝนรีบ รีบฝึก รีบเป็น ก็วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สองชั่วโมง ก็ต้องฝึกไปเรื่อย ต้องมีเวลาให้เขา ฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่า ได้ของมาแล้วนั่งนอนเฉย ไม่ทำอะไร เด็ดขาดเลยครับ นัดวันประกันพรุ่ง ห้ามทำ ข้อสองเลย ไม่มีเวลา นี่ เป็นข้อที่อ้างแบบ สุดฮอตเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำนู่นทำนี่ จะไปนู่นไปนี่ไม่มีเวลา ข้อนี้นี่ เราต้องข้ามผ่านให้ได้นะครับ สำคัญมากข้อนี้ ไม่มีเวลาเนี่ย เจอใครบอก โอ้ ไม่มีเวลานี่ ไม่ได้นะครับ เราอยากเป็น เราอยากเก่ง เราอยากนั้น เราต้องฝึกฝน ต้องหาเวลาให้ได้ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน บอกว่ามีเวลาไม่ได้ ถ้าหาเวลาไม่มีครับ แต่ถ้าเกิดสร้างเวลามี เราต้องคิดหาสร้างเวลา เพราะว่าตัวไหนมันสำคัญ เราต้องสร้างเวลาให้มัน แต่หาเวลาไม่มีแล้วครับ เราต้องสร้างเวลาเอา เออ ตัวนี้มันสำคัญ เราต้องสมควรฝึก เออ มันเพื่อจะ ให้อนาคตเราคิดกันไป มันเราต้องสร้างความสำคัญให้มัน เราอยากฝึกเราอยาก ให้เก่งเนี่ย มันก็มีเวลาแล้ว ถ้าจะหาคงไม่มีแล้วครับ เราต้องสร้างเวลาเอา นี่ครับ มีสองข้อนะสำหรับเด็กฝึกใหม่นะครับ อย่าลืมทำ นี่ก็เอาแหวนมาให้ดูด้วย แหวนเขาเรียกแหวนอะไรไม่รู้ แหวนผู้หญิงที่สวยฝังสองข้างแล้วเนี่ย ฝังมาคีสวย ก็ยังไงก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้ด้วย และคนใหม่ที่เข้ามาก็พยายามกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปใหม่มาเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ก็อยากมาคุยกับน้องๆด้วย พี่ๆน้องๆมาคุยเหมือนกับมาชวนคุยกันนะครับ เผื่อได้ไอดมไอเดียมั่งเผื่อจะ สร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา ก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ สร้างเด็กรุ่นใหม่ ก็พยายามสร้างครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ